ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เผยคำพูดหลวงปู่แสงบอกล่วงหน้าก่อนทีมหมอปลาบุกวัด มืออื่นสิพาเบิ่งผีเปรตสิมาเต็มวัด ขณะที่หลานยืนยันทางญาติหลวงปู่แสงไม่รับคำขอโทษจากทีมหมอปลารวมถึงนักข่าว ชี้กรรมเกิดจากการกระทำ พระราชธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย รองเจ้าคณะภาคสอง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าเป็นไปตามที่คาดการไว้ ก่อนเกิดเหตุองค์หลวงปู่แสงได้บอกกับลูกศิษย์ว่า มืออื่นสิพาเบิงผีเปรตมันสิมาเต็มวัด ผีเปรตมันมาเต็มวัดจริงๆ ยังยืนยันว่าหลวงปู่ต้องการปราบมารกำราบคนย่ำยีศาสนาพุทธด้วยวิธีการของท่าน ไม่ต้องพูดว่าหลวงปู่มีสติหลงลืม พระอรหันต์ย่อมมีสติบริบูรณ์ ไม่มีใครทำลายพระอรหันต์ได้ สภาวะจิตท่านว่างจากสัตว์ บุคคล ตัวคน เรา เขา ชายหญิง เห็นสักว่าเห็น ได้ยินสักว่าได้ยิน จึงเป็นปาปมุต การพูดว่าหลวงปู่หลงลืมสติ เท่ากับด้อยค่าพระอรหันต์ โดยทางด้านเฟซบุ๊กใจอาริรัตน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าที่หมอปลาและคุณฟ้าโทรมาขอโทษ พี่น้องหลวงปู่แสง ทางเรายังไม่รับคำขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรายังไม่เห็นถึงการกระทำหรือการแสดงออกที่จริงใจ การกระทำไม่ว่าจะทางวาจาและการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้น ผลของการกระทำต่อพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตัวคุณเองไม่มีวันหลุดพ้น อีกกี่ภพกี่ชาติยังไม่รู้เลย กรรมของคุณเกิดจากการกระทำของคุณเองค่ะ รวมถึงนักข่าวด้วยค่ะ คุณไม่ได้ทำร้ายหัวใจ แค่ญาติพี่น้องหลวงปู่ แต่คุณทำร้ายจิตใจ ลูกหลานคนไทย พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ลูกศิษย์ลูกหา ที่เคารพรัก และศรัทธาในตัวหลวงปู่แสงอีกหลายล้านคนนะคะ ใจร้ายมากบอกเลย ทางด้าน เฟซบุ๊ก ราชสีห์จิตอาสา ได้บันทึกข้อมูลไว้ และอาจารย์ชัยรัตน์แซ่ด่าน ซึ่งเนื้อหาข้อมูลความจริงดังนี้ งดดราม่าผมรักและศรัทธาในพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นท่านนี้ผมเชื่อในคุณงามความดีในวัดปฏิบัติของท่านยาวนานเกือบร้อยปีความเชื่อส่วนบุคคลของผมและเป็นความศรัทธาครับขอกราบนมัสการและส่งกำลังใจให้หลวงปู่แสงพระอริยะเจ้าที่บวชและเรียนธรรมออกธุดงค์กับอาจารย์มั่นที่บ้านหนองผือรวมถึงออกธุดงค์ตั้งแต่หนุ่มจนเข้าวัยชรา รวมธุดงค์กับพระสายวิปัสสนาเช่นอาจารย์มั่นภูริทัตโต อาจารย์ฟั่นอาจารโรหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่ขาวอนาลโยพระอาจารย์จวนกุลเชษโถ พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่ล่าเขมปัตโต หลวงปู่ชอบฐานสโมและพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันกับหลวงปู่แสงที่ถ้ำสาลิกาภูสิงห์ภูทองภูพานตลอดจนไปยังพื้นที่ต่างๆหลวงปู่แสงท่านอายุเกือบร้อยปีท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์และโรคประจำตัวคนแก่ชราภาพใครไปกราบท่านขอให้ท่านลูบหัวจับตัวอาศัยบารมีให้หายป่วยเจ็บท่านก็มีเมตตาที่ดวงจิตมิได้มีความกำหนัดไม่ได้มีกิเลสตัณหาเหมือนกับพวกมารศาสนาที่หิวแสงสร้างคอนเทนต์รายวันคราวนี้แหละศิษย์หลวงปู่ทั้งคณะสงฆ์และฆราวาสที่เคยกราบไหว้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มาอย่างยาวนานคงได้ลุกขึ้นมาสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะศิษย์ทุกๆคนรู้ความจริงอะไรเป็นอะไรจากนี้ถึงเวลาของดีสร้างภาพแต่ที่จริงทำลายภาพรวมในศรัทธาทางพุทธศาสนาโดยไม่รู้ตัวลงนรกอเวจีครับ ด้านผู้ใช้เฟซบุ๊กชนะวุฒิอุดโทก็มีการโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ หลวงปู่อายุหนึ่งร้อยปีอายุการพรรษาเกือบแปดสิบปีท่านก็เหมือนปู่ย่าตายายของเราคนแก่สังขารท่านหลงหลงลืมลืมผมขอพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆท่านไม่เล่นขี้ก็บุญแล้วท่านเดินไม่ได้ลุกนั่งเองไม่ได้จำใครแทบไม่ได้ที่ผ่านมาเกือบแปดสิบปีในร่มกาสาวพัสท่านเคยมีเรื่องพวกนี้หรือท่านเป็นที่เคารพสักการะของสงฆ์และฆราวาสทั้งหลายในการปฏิบัติไร้ข้อด่างพร้อยคณะอุปถากก็ควรเอาใจใส่ท่านให้มากกว่านี้หาใช่แต่ยุยงส่งเสริมปล่อยเลยตามเลยอาสนะสงฆ์ไม่ใช่บริเวณที่ใครก็ขึ้นไปได้โดยเฉพาะสตรี เรื่องเคาะหัวเป่าหัวรักษาโรคภัยเป็นแค่ความเชื่อเฉพาะตนมันรักษาใครไม่ได้หรอกแต่มันคือกำลังใจมันมีมานานแล้วอีกอย่างคณะอุปถากตอบคำถามนักข่าวก็ตอบแบบงงงงูงูปลาปลาไม่ตั้งสติก่อนตอบมีแต่ต่อปากต่อคำกับนักข่าวแทนที่จะหาเหตุผลปกป้องหลวงปู่ต่อมากินเยี่ยวโชว์เพื่อแจ้งให้เห็นถึงความศรัทธาบนความเขลาเป็นช่องให้นักข่าวขยี้ นักข่าวใส่สีตีไข่ว่าเรื่องรักษาโรคบ้างละเรื่องพระธาตุบ้างละเพื่อจะให้เป็นการอวดอุตริมนุสธรรมเพื่อจะสึกพระอายุร้อยปีแล้วคิดว่าตนเจ๋งงั้นหรือหลวงปู่ท่านเคยพูดงั้นหรือว่าเคาะหัวจับโน่นนี่นั่นแล้วจะหายมะเร็งท่านเคยพูดหรือว่าท่านเป็นอรหันต์ท่านเคยยืนยันหรือว่าที่เป็นพระธาตุนั้นคือปาฏิหาริย์ของท่านก็สิทธิ์ท่านทั้งนั้นแหละที่เชื่อและมันเป็นสิทธิ์ของเขาอย่าไปเสือกเรื่องของเขาเพราะเขาไม่เคยเสือกเรื่องของท่าน สองผัวเมียรับเรื่องมาตั้งตนเป็นมือปราบได้พิจารณาก่อนไหมว่าในคลิปสื่อถึงอะไรคนถ่ายคลิปต้องการอะไรหาใช่จะเอาความคิดส่วนตนมาพิพากษาท่านใช้ถ้อยคำยั่วยุพรุสวาทมันสมควรแล้วหรือแนะนำย้อนไปพันปีไปตัดสินอรหันต์จี้กงด้วย เวรกรรมมีจริงเรื่องสงฆ์ให้สงฆ์ตัดสินเรื่องกฎหมายให้ศาลตัดสินเราทุกคนไม่มีสิทธิ์ตัดสินขบวนการรักษาศาสนาของท่านมันกำลังบ่อนทำลายศาสนาอย่างไม่รู้ตัวพวกคอมเมนต์กันสนุกปากก็พิจารณาเอาเถิดผมขอพูดภาษาชาวบ้านอีกครั้งท่านได้ซี่ใครหรือยังถึงได้ตัดสินท่านแบบนี้จะเอาอะไรกับพระมหาเถระอายุร้อยปีท่านประคองธาตุขันธ์มาถึงร้อยปีได้ก็บุญแล้วการแตะเนื้อต้องตัวสตรีต้องอาบัติหากไม่รู้เนื้อตัวหรือสงอาพาธเป็นสังฆาทิเศษตามพระธรรมวินัยหากแตะเนื้อต้องตัวแต่จิตใจไม่ได้คิดกำหนัดกามารมณ์ก็เป็นอาบัติสามารถปลงอาบัติได้ เหตุการณ์นี้ถ้าสองผัวเมียล้มหลวงปู่แสงลงได้ก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรแล้วในวงกรรมฐาน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเจ้าของ Facebook ที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นมาณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ